ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 19 มิถุนา 2568 ครับ เช้านี้ก็ได้งัวท้องเด้อครับพี่น้อง พิกัดก็บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ได้งัวท้องครับ ท้อง 8 เดือนแล้วครับ นมไข่นมลงแล้วครับ บรามันของแท้ บรามันหูจิ้นครับ ความสูง 125 บวกลบอยู่ดอกครับ เครื่องดำปื้อๆ เลยครับ สีแดงมุมบักตาลครับ แดงเข้มครับ หัวหางลามดีเลย ขอเข้าลงมานี่ครับ ครับ บรามันนำบ้านนี่แหละครับ ความโตเด้อครับ ไปลุ้นกินน้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เปิดราคาไว้ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเด้อ รับประกันท้องให้ครับ นั่นละ คันบ่ท้องบ่ออกลูกอะ คืนเงินคืนงัวพี่น้องเด้อ เอากันคักๆ ปานนั้นล่ะครับพี่น้อง ให้พี่น้องมั่นใจครับ รับประกันแข้งขาให้ครับ 15 มื้อเด้อครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ งามๆ ครับ มาลามกินหญ้าครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับพี่น้อง โคนอ่างหลางเลยครับ ท้องช้างอ่างเหลือง งัวดูกหมูนะครับ ได้บ่เป็นพี่น้องมึงนะ ของครับ ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เสียหน้าเบิ่งครับ เพราะว่าหน้าเลี้ยงหน้าเจ็บครับ <laughs> งัวเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ งัวแบบนี้ครับ ทั้งหมดครับ โคนท้องช้าง โอนโตเนี่ยหนังครับ นั่นแหละ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีครับ ไกลๆ ครับ หลังเปเลยเสปันแผ่นแป้นครับ หูดำขอบตาดำโบดเต็มพิกัดแล้วครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายกินง่าย งัวจั่งซี้ครับ ปล่อยเลย บ่ได้ไปห่วงหน้าห่วงหลังครับ นี่เบิ่งโลดครับ ก็ถือว่าบ่น้อยปานใดเดะครับ บ่แม่นไทน้อย ไทกระโดน ไทกลางๆ ขึ้นมาอยู่ครับ กลางไปหาใหญ่ล่ะครับ 125 นี่ครับ กัน 110 115 จั่งซั้น พอเพียงว่าเขาจั่งสิแม่นไทน้อย ไทกระโดนครับ นั่นล่ะ นี่ถือว่าได้ใหญ่อยู่ โอเค ครับ ลูกสอง คันบ่สองก็สามนี่แหละครับ ต่อไปเด้อครับ มันเบิ่งยากกันเขาก็ครับ นั่นล่ะ เบิ่ง เอา พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ ให้เห็นบรรยากาศตะเช้าครับ 13,500 ครับ เอาไปลุ้นกินน้องครับพี่น้อง ตัวผู้ตัวเมียครับ ผมว่างัวสิมันให้ลูกดี งัวแดงมุมบักตาลนี่ครับ คอขาดำหูดำเบิ่งโลดครับ งามครับพี่น้องเด้อ ด่วนๆ เลยครับ ปล่อยคลิปให้เบิ่งแต่เช้าครับ สิมักท้องใหญ่กับช็อกโกแลตนั่นก็ยังอยู่ครับ 22,000 นะครับ อันนี้เพิ่งได้ครับ เพิ่งได้มาใหม่ครับ อันนี้นมมันไข่คัดๆ แล้วเดิพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องไปลุ้นเอาครับ นั่นล่ะ 13,500 ครับ ส่งให้ฟรีครับ เอา พิจารณาเบิ่งพี่น้อง บ่โดนดอก มีงัวตัวเดียวจัก 3-4 นาทีครับพี่น้อง พอเบิ่งดีๆ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม